สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในช่วง รีวิว toy มัง เค ครับ ก็อย่างที่เห็นนี่คือ Godzilla นี่คือ Godzilla King of Monster เป็น Godzilla ของปี 2019 นะครับ เป็นค่ายของ Legendary นี่ ให้ดู รอบกล่อง นี่คือ BurningGodzilla นะครับ นี่โรแดนนี่มัตรานี่ BurningGodzilla ตัวอื่นก็มีขายนะครับ แต่หาไม่เจอ โตโต นี่แล้วก็จะสำคัญตรงนี้ขอดูนะ ชุบเปิดเข้ามา มีโปสเตอร์อยู่ข้างในด้วย ตรงนี้มีตัวก็อดซิลล่าอยู่นะครับแต่ผมแกะออกมาแล้ว ชุบ กล่องก็ทับออกไปมาดูตัวก็อดซิลล่า BurningGodzilla โอเคนี่ BurningGodzilla นะครับ มีลิ้นด้วยนะ ลิ้นเหลืองๆเนี่ย โอเคนะครับ หมุนหางได้ คล่องเลยครับ โอเคมีขา เปิดลิ้น เปิดปากหมุนคออะไรได้หมดนะครับ แต่มันหลุดได้นะนี่ เห็นไหม โอ เค แล้วตอนที่เราซื้อมาหางมันก็จะออกมาแล้วให้เราประกอบหางด้วยนะครับ นี่ขอใส่อัน ใส่ถ้าหมุนมันจะแน่นนะครับ ถ้าหมุนแล้วมันจะแน่นมาก แล้วก็ขอไฟฉายหน่อย นี่นะครับ นี่ตัว ก็อดซิลล่านี่ ก็จะเป็นภาคของ 2019 ซึ่งมันเคยมี Godzilla Burning มาก่อนแล้วนะครับ ไม่มันต้องใส่ด้านหลัง ใส่ด้านหลัง เอาลงมาอีกนิดดิ นี่เห็นตรงขาไหมครับเห็นตรงขา ตรงหางด้วย เห็นเขาขยับหมดเลยนะครับ ตรง หัวตรงหัวตรงหัว เรืองแสง เท่มากครับ นี่ นี่ นี่ตรงคลิปหลังมันก็จะเป็นสีส้มๆนะครับ สีส้มๆส้มอ่อนส้มเข้ม มีหมดนะครับ detail สวยดี กดไลค์กดไลค์ โอเคนะครับ แล้วก็ อันนี้หาซื้อใน Shopee เอานะครับ ราคา600กว่า615 615ใช่นะครับผม โอเค ถ้าใครชอบเรื่องเกี่ยวกับก็อดซิลล่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ขอลาตัว ขอเอาหัวเอาตัวเอา หาง เอ้ยไม่มีหาง เอาขา เอาแขน เอานิ้ว ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย